พลังงานจากจิตวิญญาณของคุณนะครับผมกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะครับ อันดับแรกต้องอธิบายให้ฟังก่อนเนาะว่า พลังงานจิตวิญญาณของเราภายในนะครับ เป็นคลื่นพลังงานบางอย่างนะครับ ก็คือความถี่นะครับผม ซึ่งถูกเรียกว่า vibration นะครับผม ซึ่งหากเรามี low vibration ก็คือคลื่นความถี่ต่ำ เราก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ได้ค่อนข้างน้อย แต่ถ้าเราเป็น high vibration ก็คือคลื่นความถี่สูงนะครับ เราก็จะดึงดูดได้หลากหลายสิ่งที่เราปรารถนานะครับผม ซึ่งคลื่นพลังงานหรือคลื่นพลังจิตวิญญาณของเรานะครับผม เราสามารถใช้ดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการได้ แต่คนเรานะครับผมจะได้รับในสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไร แต่มันอยู่ที่ว่าคุณนั้นคู่ควรกับอะไรนั่นเองเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะครับว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าตรงฟังต่อ ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะครับ เพราะคลิปนี้เป็นแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะครับผม พลังงานของคุณใบแรกที่ได้นะครับเป็น The Wheel of Fortune คนที่กำลังจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงหรือกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีการ transformation แน่นอน ไม่ว่าจะในระดับการใช้ชีวิตทั่วไปหรือในระดับของพลังงานจิตวิญญาณนะครับผม แล้วก็อะไรเอ่ย Knight of Cup แล้วก็เป็น The High Priestess เบสเชื่อว่าคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่เบสพูดด้วย คือคนที่เข้าใจเขาจะ ฟัง แต่ถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เบสอธิบายตอนแรกอ่ะ เขาจะเลื่อนผ่านเลย เพราะว่าอะไร คลิปนี้มันจะดึงดูดเฉพาะคนที่มีคลื่นความถี่เดียวกันกับเบสนะครับผม เพราะพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ คุณอยู่ในการของการ transformation การเติบโตทางจิตวิญญาณ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะตื่นรู้ไปอีก step หนึ่ง นี่คือพลังงานของคุณนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจิตวิญญาณแบบเนี้ยกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตคุณนะครับผม และไพ่ที่คุณได้นะครับเป็นอะไรเอ่ย Four of Wands คู่ ความรัก ความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อะไรอีก Ten of Wands Bottom of the deck เป็น Five of Swords โอเค สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามา คือ จะเป็นในเรื่องของคู่ซะส่วนใหญ่ นะครับผม ใครหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะมี Soulmate Highly Soulmate หรือ Twin Flame นะครับ คุณอาจจะได้กลับมา Reunion กันหลังจากที่คุณนั้น Separation กันไป สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม กลับมาเพื่ออะไร กลับมาเพื่อทำภารกิจทางจิตวิญญาณที่ คุณถูกกำหนดให้มาทำ นึกออกปะ ไพ่4ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้าแล้วก็ไพ่5ไม้เท้าคนที่พลัดพรากจากกันไปนะครับผมจะได้กลับมาพบเจอกันไม่ว่าจะเป็นคู่ในรูปแบบของคนรักหรือไม่ว่าจะเป็นคู่ในรูปแบบของ partner การใช้ชีวิตนะครับผมอาจจะเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมที่คุณจะได้พบเจอเพื่อมาต่อยอดมาสร้างเสริมให้ชีวิตของคุณนั้นมั่นคงขึ้น นึกปะดูหน้าไพ่10ไม้เท้าดิ สร้างเมืองแล้วนะจ๊ะมันถึงเวลาสร้างเมืองแล้วหลังจากที่แยกย้ายกันไปเรียนรู้แยกย้ายกันไปเติบโตนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรถึงคุณนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรถึงคุณนะครับผมกับสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามานะครับผมรอคอยนิดนึงไม่นานเกินรอไม่นานเกินใจโกโก้นะแล้วก็อะไรเอ่ย Queen of Swords นะครับผม Bottom of the Deck The Moon ขึ้นมาชอบมากไพ่ The Moon เพราะว่าอะไรไพ่ The Moon หมายถึง The Unknown อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าวันนี้นะครับผมคุณจะอยู่ใน chapter ไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าจะพบเจอกับเรื่องอะไรอยู่ก็ตามแต่จงท่องไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอเพราะนั่นคือการที่ทำให้คุณนั้นเติบโตคุณอยู่ในจุดที่กำลังจะต้องเรียนรู้และเติบโตเพื่อรับสิ่งดีๆในสิ่งที่เบสพูดไปก็คือการได้พบเจอผู้คนที่เข้ามาเป็น partner ในการใช้ชีวิตแล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่ คนในการใช้ชีวิตจำเป็นจะต้องมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่รักหรือในเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับผมที่มันเป็นปัจจัยในการใช้ชีวิตของเราเนาะและนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณนั้น touch to the unknown ให้เชื่อในความเป็นไปได้ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้แค่นั้นเลยนะจ๊ะขอดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอีกหนึ่งใบนะครับผมเตรียมตัวรับโอกาสดีๆได้เลยจ้าแค่คุณเชื่อมั่นแค่คุณ ทัดใน the unknown นะครับทัดในความ possibility ของจักรวาลนี้นะครับผมคุณ ก็คู่ควรมากพอแล้วจริงๆที่จะได้รับสิ่งที่จักรวาลนั้นมี เพราะอย่างที่เบสบอกไปว่า คนเราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรไม่ใช่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นทำตัวเองให้คู่ควรหากคุณต้องการสิ่งไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักทำตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งนั้นนึกออกปะอย่าทำตัวเองแค่ต้องการ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นกลับไปพัฒนาตัวเองนะจ๊ะ